แชทเมื่อคืนกูฝันว่ากูมีแฟนเว้ย แต่แม่งแย่อยู่อย่างนึงคือกูตื่นมาแล้วกูรู้ว่ากูแม่งไม่มีแฟนแชท บินไป Discord แชท จะคุยทั่วไปด้วยเมื่อนางบอกว่าไม่มีอะไร
Are you okay?
I'm fine.
คิดหนักเลยแชท วิเคราะห์หนักเลย ไม่เป็นอะไรของมึงนี่กูต้องทดสอบด้วยสมการอะไรวะเนี่ย อดีตย้อนกลับมาเลยไหมล่ะแชท ไอ้ที่กูจะโดนจับไหมเนี่ย โหดมากฮะบอกว่าเปิดเพลงนี้นี่คือส่งพลังมากแต่กูขอเบอร์ซ้ายล่างแล้วกันกูจะได้ปลอดภัย เอาแค่เพลงพอ Absolute Cinema เอเอเลี่ยนตัวนั้น ตลกมากไหมแชท
ต่อให้แกจะพยายามมากสักแค่ไหนแกก็ช่วยทุกคนไม่ได้หรอกแก
อ๋อ ทำไม
ไม่ตายสักทีวะ แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแก nano machine ไงไอ้ลูกชาย ตายยาก
ถ้ากูไม่ผ่านมึงก็ไม่ผ่านแชท กูรู้ว่ามึงน่าจะดูเรื่อยๆไปกี่ได้ไอ้ซับกูเซ็นเซอร์ไว้ก่อนเลยวาดรูปดีกว่าผมข้ามแม่งทุกอย่างวาดเลยใครสนพอเพื่อนผมแม่งวาดเสร็จอะแม่งต้องเข้าห้องน้ำเลยแชทเออกูขอไม่ไม่พูดกูไม่พูดถึงเหตุผลแล้วกันเขาเพิ่มไอ้พวกนอกกฎหมายเหยียดผิวมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
心里要记得。
ทำไมลูกพี่เลิกยิงแต่หมาดำมา คือมันพยายามจะยิงคนใช่ไหม คือมันคือมันพยายามจะยิงคนใช่ไหมมันไม่ได้เหยียดผิวใช่ไหม อ้าวเชี่ยมันยิง เป็นไงล่ะมึงชอบเลยไหมล่ะแชทไอ้นี่กูแม่งมีอะไรแบบนี้เยอะด้วย
Knees in the night, saying prayers in the street light.
ว้าวไม่หลบกระสุนไอ้เชี่ยภาพแม่งอย่างแตกเลย ไหนขอเห็นหน้ากด
Let me see your war face.
แก้วหน่อยดิ
You got a war face?
เอ
Ah!
อ
That's a war face. Now let me see your war face.
ขอหน้าโหดๆหน่อย
Bullshit! You didn't convince me.
ไม่มึงจะหน้ามากกว่านี้
Let me see your real war face.
อีก ขอหน้ากดก่อนเลย อันนี้คือโกรธสุดที่น้องน่าจะทำได้ละมึงจะไปคันน้องสิวะอาวุธที่ถูกห้ามใช้ในบีบีกัน โอ้โหถ้าจะขนาดนี้กูว่ามันไม่ได้เอามายิงกระสุนบีบีกันแล้วว่ะจังหวะนี้ ผมและเพื่อนๆที่พยายามจะเสกฮีโร่บายในปี สองพันสิบ และนี่คือหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ผมไม่ไว้ใจใครอีกเลยเว้ย งั้นหน่อยพี่ชัยนี่น่าสนใจนะเนี่ย เขาจ่ายเขาน่าจะจ่ายเยอะอยู่นะยินดีด้วยยินดีด้วย แม่งถ้ามึงหายไปเนี่ยเขาจะจ่ายให้มึงคุ้มไหมเนี่ย ในสีหน้านั้นอ่ะผมไม่เห็นความเสียใจเลยแชท ในสีหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้เห็นความกลัวออกมาจากหน้าเขาเลยแชท มันเป็นภาพที่น่ากลัวมากเลยเว้ย Lady Dimitrescu she in your room อ่ะ ผมต้องเห็นความเสียใจผมต้องเห็นความกลัวแต่ผมไม่เห็นเลยแชทแสดงว่าชายผู้นี้เป็นคนกล้าหาญแชทนี่คือสิ่งที่กูอยากทำเมื่อเด็กมาเล่นคอมหน้าร้านกูเนี่ยแล้วเขาอยากเล่น Free Fire แชท แต่สภาพกูอย่างนี้เลย มาตราสามหนึ่งแปดกล่าวว่าผู้ใดพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปีแต่ยังไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยผู้เยาว์นั้นไม่เต็มใจไปด้วยต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่สองถึงสิบปีและปรับตั้งแต่ สี่หมื่น ถึง สองแสน บาท ไม่มีอะไรกูแค่พูดถึง มาตรากฎหมายใหญ่ นะพวกมึงนะพวกมึงนะ จะเป็นเขาหรือ หรือเขาหรืออะไรก็ไม่รู้สิน่ารักก็พอแล้ววะ คนบ้าอะไรมีอารมณ์กับคุกกี้วะแชท กูขอเหอะกับเพื่อนทิ้งแล้วนะ
Skibidi die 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 yes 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 skip skippity do chibba dabba da dabba da do Dziękuję skibidi do.
กูไม่ยอมสมองเน่าคนเดียวแชทมึงต้องมาสมองเน่ากูด้วย คือมันบอกว่ามันมีฟรี Wi-Fi แต่ว่าสัญญาณมันใช่แต่แต่แต่มันคือ มันไม่ใช่สัญญาณ Wi-Fi แชท มันแค่เหมือนเฉยๆ
คือเขาบอกว่าถ่านไฟฉายตรากบไม่ใช่ของนอกส่งมาขยอมเงินไทย และไม่ใช่ของทำภายในที่โกยกำไรส่งออกนอกถ่านไฟฉายตรากบทำในเมืองไทยโดยให้เงินกำไรหมุนเวียนอยู่ในเมืองไทยทำให้ดุลการค้าของไทยดีขึ้น ฉะนั้นนอกจากผมจะเคยชอบตีกบ ชอบกินกบ ชอบเพลงพม่าแทงกบ และชอบเล่นไพ่กบและ เดี๋ยวนี้ผมยังชอบถ่านไฟฉายตรากบอีกด้วย
เจอแล้วใครปล่อยแม่งแรปวะแล้วแม่งแรปยาวซะด้วยเนี่ย
灵刚咕哩咕哩咕哩哇嚓灵刚咕灵刚咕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 灵刚咕哩咕哩咕哩哇嚓灵刚咕。
ความรักก็เหมือนกันเวลาผ่านไปเดี๋ยวเป็นอดีต โอ้โอ้สุดยอดมากเลยครับโอ้โอ้ไอ้เหี้ย ทำไม อารมณ์เหมือนมึงเคลมเครดิตแล้วมึงเอาอะไรก็ไม่รู้มาแปะหน้าโขดใครก็ไม่รู้เนี่ยเอาโขดของใครมาเนี่ยฮะ
เจ้ามาตัวน้อย เจ้ามาตัวใจ
คาดหวังอะไรโอ้
เจ้ามาเพียงน้ำใจ มิตรภาพความหมายเป็น
โอเคกูอยากดูแล้วไอ้มาร์คโฟนี่เวอร์ชันเนี้ยกูอยากดูละจริงๆกูเริ่มอยากดูแล้ว
เช่นไร ปันน้ำใจอาผจญภัยร่วมคลื่นเลงใจยึดมั่นศรัทธามีพลังแบ่งปันแบ่งปันเยอะ
คือก่อนฟังเนี่ยขอเตือนไว้ก่อนเลยหูแตกนะชัด
หุบปากดิ เดี๋ยวกูจะจ้าง Skibidi Toilet กับ Speakerman ไปถล่มบ้านมึง มึงจงระวังตัวไว้
ไม่ใช่แม่งเวียวอ่ะทีหลังมาลองชวนเพื่อนเล่นไหมครับแบบนี้ดูแชท
ข้าพเจ้าขอพรรณนาแด่สหายข้าและแด่พิภพแห่งสี่เหลี่ยม โลกบล็อกอันวิจิตรการตา ณ ดินแดนแห่งนี้ ทุ่งหญ้าสีเขียวขจีอ่อนโยน ภูผาขาวบริสุทธิ์ราวผ้าทิพย์ ป่าไม้สูงใหญ่เหมือนเทพเจ้าจารึก สุริยันลอยเด่งกลางเวหา ก่อนจะลาลับอย่างสงบในม่านแห่งแสงสนธยา ทะเลลึกเงียบงันแต่สะท้อนแสงดารา ราวกับกระจกสวรรค์ ทุกสิ่งในโลกนี้เหมือนจินตนาการจับต้องได้ อิฐแห่งเรือน วังแห่งฝัน เสากลางฟ้า สะพานเหนือเมฆ เสกได้จากบล็อก เสริมได้ด้วยใจ ดังการบรรเลงเพลง ทว่าแม้โลกนี้จะงดงามเท่าใด หากไร้ท่าน สหายผู้ร่วมวางบล็อก มันก็จะทำให้บรรยากาศนั้นเย็นเยียบ หัวใจก็คล้ายจะว่างเปล่า ข้าใคร่ขอเรียนเชิญท่านสหาย สหายตัวเหลี่ยม กลับมาณที่ดินแดนแห่งนี้อีกครา บัดนี้ข้ายืนอยู่กลางไบโอมอันกว้างไกล ทอดสายตามองหาชื่อท่านในรายชื่อ หรือท่านติดภารกิจอันใดอยู่ หรือท่านดูหนังไมน์คราฟจนลืมข้าไปเสียแล้ว หากท่านมิได้ติดพันธะใดเหนียวแน่น ขอเชิญท่านลุกขึ้น หยิบมือถือ เข้าไมน์คราฟแล้วมาร่วมกันวางบล็อกสร้างเสียงหัวเราะกันอีกครากับข้าด้วยเถิด
ถ้ามึงชวนกูด้วยขนาดนี้เนี่ย เป็นกูกูเล่นด้วยนะ กูยอมใจมึง พี่ชายคิดว่าตัวเองเป็น funny Valentine
ช่างครับ เอาผมทรงทูบ็อกครับ ค่าตัดผม
โอ้พอดีร้านนี้แพงไปจากวัดอื่นดีกว่าจบ ย้ายย้ายเลย มึงรู้ไหมการที่เรามีแฟนเป็นผู้ชายเนี่ยทำให้เราไม่สามารถมีลูกได้ แสดงว่าเราไม่ต้องใส่ถุงเลยฮะ ฮะ ตะกะเชื่ออะไรตะกะเชื่ออะไรของมึงเนี่ย มึงไม่มีคนเดียวเลยนะ เฮ้ย transition เท่ อ้าวเชื่อมันกลายเป็น <laughs> ฉันตึก วะอะ ก็อย่างว่าแชทมีมคุยทั่วไปมันมันไปเรื่อย มันไม่เหมือนขึ้นไลฟ์อ่ะ ก็เลยขอแยกออกมาเป็น เอ่อจันล่าใหม่ของมีมเราแล้วกัน ส่งมาเยอะแชทแต่ส่งมีมเหรอ เข้ามาใน Discord เลย คือลิงก์มันก็อยู่ข้างล่างคลิป มึงก็กดเข้าไปแล้วก็รับยศ ถ้ารับยศไม่เป็นเดี๋ยวกูใส่ยศให้ กูไม่รู้จะอ่านชื่อยังไง เอ่อ ไอ วี จี ซี ดี มึงทำให้พี่ได้ เอ่อ ปกคลิป